สวัสดีครับ มาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาค่า Condition หรือค่าความฟิตของนักเตะไม่ขึ้นนะฮะ อ่า นี่นะครับ มันจะมีสองตัวนะฮะ ของผมตัวนี้ฮะ ซาตาน่ากับเลโอนาร์โดเนี่ยฮะ ค่าความฟิต เจ็ดสิบเก้า กับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนี้มาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะฮะ ไม่ขึ้นเลย ปกติจะขึ้นปกตินะฮะ เข้าไปในค่า training นะฮะ ผมจับฝึกอยู่ในตารางฝึกที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่เป็นตารางฝึกของ อ่าตำแหน่ง ดี ซี โดยเฉพาะเลยนะฮะ นี่นะฮะ จะเป็นตัวนี้นะฮะ กับเลโอนาร์โด สองตัวนี้นะครับ วิธีแก้ก็คือ หนึ่งเลยเข้าไปขอรายงานฟิสิกส์ของเรา ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นี่นะฮะ เข้าไปหน้าตัวนักเตะ แล้วก็ Action แล้วก็ Request Physio Report นะฮะ เลือกตัวไหนก็ได้ครับผม หรือจะเลือก สาม ตัวทีละครั้ง อาทีละรอบก็ได้ครับ อ่ะ กดไปแล้ว แล้วเข้าไปดูหน้าข่าว อ่า ฟิสิกส์บอกว่าไม่ ไม่มีอะไรเป็น เป็นกังวลนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปอีกตัวหนึ่ง เลโอนาร์โด อ่ะ request อ่ะ เปลี่ยนเป็น Daniel Marty ปึ๊บ อ่ะ ดูหน้าข่าว ก็เหมือนกันครับ รายงานว่าปกติดี อ่ะ รอบที่สอง อ่ะ พอขอรายงานจากฟิสิกส์แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้เข้ามาหน้า training นะครับ แล้วก็เปลี่ยนการฝึก ย้าย ย้ายช่องฝึกไป no training นะฮะ อ่ะ สองตัว ปึ๊บ อ่า นี่นะฮะ เจ็ดสิบเก้า กับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค แล้วก็กดโอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูมีแข่งวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาต stop record แป๊บนึง เดี๋ยวเข้าการแข่งขันเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมาต่อนะครับ แป๊บนึงครับ โอเคครับ แข่งขันจบไปแล้ว กลับมาเรื่องราว condition ใหม่ อ่ะ เดี๋ยวกด continue game ไปก่อนนะฮะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สักครู่วันที่ ยี่สิบสอง เดี๋ยวดูแมตช์ next match อีก สอง วัน อ่ะ ไปดู training หน่อยนิดนึง อ่า ขึ้นแล้วนะฮะ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบหก ตอนนี้ขึ้นมา แปดสิบแปด แปดสิบห้า แล้วนะฮะ รอให้ค่า condition ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่อยโยกย้ายกลับไปตารางฝึกเดิมนะครับ สักครู่ครับ วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสาม เข้าไปดูอีกทีนึง อ่า ตอนนี้ขึ้นมา เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ โอเค ไปต่อ วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม สักครู่ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มีแข่ง อ่า เข้าไปดูอีกนิดนึง อ่า ตอนนี้ เก้าสิบสาม แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอแข่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ อ่ะ แข่งเสร็จเรียบร้อยกลับมาครับ วันที่ ยี่สิบสี่ อ่ะ continue game ไป ขอดูค่า condition อีกนิด อีกวันสองวัน สักครู่ครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เข้าไปดูหน่อยนึง โอเค ค่าความฟิตกลับมาแล้วนะฮะ <coughs> ก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ให้ no training ไปก่อน ขอดูอีกหน่อยนึง วันที่ ยี่สิบหก โอเค คงจะปกติแล้วแหละ ทีนี้ผมจะโยกกลับมาตารางฝึกเดิมนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยว continue game ดูซิ condition จะลดไหม ถ้ากลับไปฝึกเหมือนเดิม Continue เกมต่อไปเรื่อยๆครับ จะอืดนิดนึง วันที่ ยี่สิบแปด อ่ะ เข้าไปดูหน่อยนึง อ่ะ ดูตรงนี้ดีกว่า โอเค ค่าความฟิตคงที่นะฮะ เลโอนาร์โด เก้าสิบเจ็ด ซาตานา เก้าสิบเจ็ด โอเคครับผม เรียบร้อยไปแล้วนะครับ กับการแนะนำการเรียกค่าความฟิตกลับคืนมานะฮะ ก็คือโยกนักเตะที่ค่าความฟิตมันไม่ขึ้นเลยแบบ ผิดสังเกตเป็นอาทิตย์ละ สองอาทิตย์ละ สามอาทิตย์ละ ค่าความฟิตมันไม่ขึ้นเลย โยกมาหน้านี้เลยครับ no training ครับ แล้วก็รอไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ค่าความฟิตจะกลับคืนมา พอกลับคืนมาก็โยกกลับไป กลับไปตารางฝึกเดิมที่เคยฝึกอะครับ แค่นี้ครับผม แต่ก่อนหน้านั้นก็ อ่า ขอรายงานจาก Fixio สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีก็ดีนะฮะ กันเหนียวไว้ครับ ครับผมประมาณนี้ครับผม ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ